มาใหม่อีกแล้วนะพี่น้องมาใหม่อีกแล้ว <coughs> มาใหม่อีกแล้ว พี่น้องเอ้ย นี่มาใหม่อีกมาเรื่อยๆ สิ้นเดือนก็ พอได้เหลือได้ใช้ได้จ่ายก็ประหยัดเอามานี่ ได้ไอ้นี่มาแล้วพี่น้อง ไผ่สร้างมน ไผ่สร้างมน <laughs> อะไรนี่แหละที่พี่น้อง ไผ่สร้างมน จะปลูกเอาไว้ใช้ลำมันนะพี่น้อง <coughs> ใช้ลำมันเพราะว่ามันตรง ต้นมันตรง แล้วก็มันไม่มีแขนงไม่มีหนาม ปลูกสักประมาณยี่สิบกอนี่แหละเอาไว้ใช้ลำ ส่วนไอ้ไผ่เลี้ยงน้องนะแล้วก็เอาไว้ เอา เอาหน่อขาย อันนี้ผักติ้วนะพี่น้อง พี่น้องรู้จักกันดีแหละผักติ้ว นี่คือผักติ้ว ต้นก็สวยดีนะพี่น้องเนี่ย ต้นสวย ต้นละสามสิบ ห้าบาท ต้นละสามสิบห้าบาทผักติ้ว แล้วก็ประเภท อะไรนะปลูกกินยอดนะพี่น้องปลูกกินยอด กินยอด อันนี้ก็ เขาเรียกอะไรล่ะ มันปู พี่น้องพี่น้องชาวใต้รู้จักดี ต้นมันปูต้นมันปู อันนี้ก็ พืชกินใบเหมือนกันเลยพี่น้อง ปลูกแต่พืชกินใบ คือ คืออะไรนะ ถ้ามันไม่มีลูก ก็ต้องกินยอดได้ กินใบได้อย่างเงี้ยเราถึงจะปลูก กินไม่ได้เราไม่ปลูกพี่น้องถ้ากินไม่ได้เราจะไม่ปลูก เปลืองที่เปล่าๆ เปล่าประโยชน์นะพี่น้องนะ นี่คือของใหม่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 นะพี่น้อง